ฟันทัชปะฟันทัชเนี่ยแรม4แรม4 ROM 64นะทุกคนโอ้2,500 Android เวอร์ชัน9นะครับตัวเนี้ย เฮ้ย ข้างหลังมีจิ้มนิ้วได้ด้วยกล้อง2ตัวนะว่า มาครับวันนี้มาดูว่าร้านเจ๊ปาดีกว่าเจ๊ปาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มีเยอะไหมวันนี้โอ้โหจะหมดแล้ว
โอ้ยออกหลายตัวมาก
นะ
ออกไปหลายตัวแล้ว
โอ้แสดงว่ามากี่โมงอะเจ๊
วันนี้มา8 โมง
8 โมงโอ้โหไม่รอกันแล้ว <laughs> ไปหลายตัวแล้วใช่ไหม นี่จอยเพย์4ป่ะนะลองถือนี่ให้หน่อยอ่ะ เดี๋ยวไปให้กัน มีอะไร อันนี้มั่งวันนี้ จะดูสับ2,500หน่อยครับ นั่นอ่ะโอ้ power ป่ะเจ๊
ฮะ
เอา vivo vivo จะดิ ตอนนี้น่าจะ พร้อมเล่นเลยล่ะตอนเนี้ยใช่ไหม พร้อมใช้เลยล่ะ โอ้ เหมาไปแล้วอ่ะจะหมดแล้วขายดีขายดีแล้วนี้ดูสิ เราไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ยสาธุสาธุ
<laughs> เรามาไม่ทันแล้วล่ะ แล้วก็มีในอีกตัวสเบลป่ะ แล้วก็ PSP 250เดี๋ยวรอ vivo แป๊บนึงให้คนถือกัน เดี๋ยวให้เจ๊ปาใส่พาวเวอร์กัน
ตัวนี้รับไหมคะ
มี PSP ด้วยดูดิ
แล้วแต่หนู
เดี๋ยวถือกัน อ่ะถุงมากัน ตอนนี้250เองอ่ะ PSP รุ่น 1,000 น่าจะ 1,000 อ่ะนะ
อันนี้1,000
อ๋อเนี่ย 1,000
ใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อ 1,000นะทุกคน250ถือไว้กัน มีอะไรอีกนอวันนี้
อ้าวปุ่มไหม
มีอยู่มีปุ่มใส่อยู่มีปุ่มใส่อยู่ จะมี ฮาร์ดดิสก์ด้วย โตชิบ้าตัวนี้เป็น500 จิกอะนะ
ตรงนี้1,750แต่หนูคิด
500 จิก
1,600
ตัวนี้
ต้น
ของซัมซุง500 จิกเหมือนกัน แล้วก็นี่ไง external hard disk
อันนี้ไปเป็น1,700
External
ค่ะ
ตัวละ150เหมือนกันนะครับ External hard disk ตอนนี้ hard disk ของ Buffalo
04ตัว
150งานแบบ เดี๋ยวดูต้นนี้ ไม่รู้เท่าไหร่น่าจะประมาณ500จิกนี่แหละมั้ง อะไร นี่ของ Buffalo อาจจะถือไว้ให้ด้วย
โอเค
ฮะ
เมื่อเช้ามีโทรศัพท์ทูมาสองตัวสวยมาก
โทรสองตัว หลา
ทูที่เป็นตัววออะ
อ๋อ
ไปเลยไวมากสองตัว
<laughs> เออ น่าจะเยอะอยู่ไหมวันเนี้ย
ใช่
อันนั้นอะไรนะที่ถือแกะแล้วครับเจ๊600น่ะ
อะไรเดล
อ๋อ โทรศัพท์เหรอเดี๋ยวดูกันนะครับทุกคน โทรศัพท์ของเดลหรือเปล่า เดี๋ยว
อันนี้ผิดอันนี้
มันเป็นโทรศัพท์ของเดลอะ ต้องยืนนั่งไม่ได้ปวดขามัน <laughs> มันเป็นเดลที่เป็นแบบ พ็อกเก็ตป่ะ น่าจะใช่นะ
ไม่แน่ใจค่ะ
โอเคเอาถือเขาเดียวกัน
อันนี้แรม4จิกรอม64
อ๋อโหเยอะนะ
Android 9
ตัวนี้เป็น vivo โอ้ย เดี๋ยวไปกัน เราดูกันนะครับมันเป็นรุ่นไหนนะ vivo โน้เข้าตัวไหนอะ
ฮะ
ทำไมไม่เข้าไปให้อะ
ตั้งค่าเพิ่มเติม
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่ไง
vivo 1อะไร
อ๋อ vivo 1902
ไม่รู้เขาเรียกว่า vivo อะไร
ฟันทัช ปะฟันทัช เนี่ยแรม4แรม4
รอม64
ROM 64นะทุกคนโอ้2,500 Android เวอร์ชัน9นะครับตัวเนี้ย เอ้ย น่าสนใจนะตัวเนี้ย ราคาถูกมาก 2,500 เอง vivo ได้นะข้างหลังมี จิ้มนิ้วได้ด้วย กล้อง2ตัวนะว่า เฮ้ยกล้อง2ตัว3ตัวด้วยซ้ำกล้อง3ตัว อ่ะ ให้เจ๊ไป ตรงยังไง ครับ มาไม่ทันหลายๆอย่างเลยโอ้โหพลาดเลย ตอนนี้ก็ โอ้หนักเหมือนกันตัวนี้เนาะ กล้องแคนนอน แล้วก็ มีอะไรอีกเนาะลองดูก่อน อะไรที่มันยังเหลือให้เราดูมั้ง <laughs> อ๋อ อันนี้อะไรไม่รู้เจ อ๋อเป็นพวก เป็น MP3 มันเครื่องเล่นเนาะ
ค่ะ
เครื่องเล่น MP3
ตัวขยายสัญญาณ
อ๋อ ตัว น่าจะเป็นตัวนั่งไอ้ Pocket Wi-Fi เนาะ
Wi-Fi อะค่ะ ใช่ค่ะ
Pocket Wi-Fi มีเยอะอยู่นะครับ 2-3 ตัว นาฬิกาอะไรนะครับนั่นแหละ
อันนี้ Fitbit
เอา Fitbit อ่ะ
ค่ะ
อาเจไม่ใช้เหรอ Fitbit ตัวเนี้ย
ไม่เอา
น่า SS นั่นน่ะ
สวย ขอดูหน่อย
<laughs> สวยเลยใช่ไหม
โอ้สวยน่ะ แต่มันจะมีรอย
เอาฟิล์มมาใส่ก็หายละ
เคส
ใช่เคมาใส่
กำลังจะสั่ง
ไม่นาฬิกา Fitbit
สวยอ่ะ
ติดอยู่ป่ะเนาะไม่มี
เอาปีใหม่หาตังค์ก่อน
อ๋อ ไปใหม่หาตังค์ก่อนใช่ไหม
ใช่ รุ่นไหน
ฮะ Fitbit อะ อะไรเหรอจะดูเหรอ อ่ะ มีอะไรอีกเจ๊ นั่นก็ไม่มีนั่นก็สีดำนั่นแหละครับ
อะไรไม่รู้
นี่อะไรไม่รู้ บางทีก็ไม่รู้จักรุ่น <laughs> บางทีไม่รู้จักรุ่นมันรุ่นอะไรไม่รู้ผม อ่ะ มีอะไรอีกเนาะวันนี้ก็มีจอคอม อีก2ตัวตัว500กับ600เนาะ แล้วก็เลนส์นิคอนตัวหนึ่งตัวนี้เห็นปะ เลนส์นิคอน ไม่ชินกับกล้องอันนี้เลย มันหมุนไปหมุนมายาก ไอ้ต้องหมุนข้อมือตามครับมาบิดอย่างเงี้ย เนี่ยมันไม่ไปนะเราต้องแบบต้องหันเนี่ยตามอย่างเงี้ย มันล็อกเป้าไว้เลยครับ ไม่จอ ตอนนี้กี่นิ้วไม่รู้20เปลี่ยนนิ้วไปเจ๊ อ๋อ กี่นิ้วไม่รู้ นี่มา23 นิ้วแหละ23ตอนนี้ประมาณ21 นิ้ว นะครับ น่าจะ อันนี้อะไรไม่รู้สีดำๆเนี่ย
ลำโพง
คู่เลยใช่ไหมครับ
iPod ใช่คู่เลย
อ๋อ
สวยเปิดดูได้
อ๋อ ลำโพง iPod อ๋อมาที่แล้วพอดูแล้วนะ ที่แล้วดูแล้ว ที่แล้วนี่มีตัวสีเทานี่ปะทีนี้มีสีดำเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ น่าสนใจก็คือตัวนั้นแหละนะ2,500 <laughs> สิ่งที่น่าสนใจ
สิ่งที่น่าสนใจใช่อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้หา
ใช่ vivo ไง
vivo รุ่นไหนนะ
vivo อะไรไม่รู้อะฟัน อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีเครื่องวิวจอคอมครับ
อันนี้คืน
อ่ะ
ก่อนถุงนี่ไง
น่าเหรอ
ขี้เกียจหา อันนี้ก็
อ่ะไป
อันนี้แม่เหล็กมันดูดออกมา
แล้วถุงยังไงไม่รู้จำไม่ได้ละ
ถุงไง
ถุงยังไง
ถุงนี่
เอาเนี่ย หาถุงไม่เจอ
คีย์บอร์ด เล่นกับ
อ๋อ คีย์บอร์ด โอเคนะทุกคนน่าจะ มีประมาณนี้ร้าน เจ๊ปาวันนี้นะครับโอเค เจ๊ปาขอบคุณครับที่น่าเจอกันนะครับที่หน้ามาเปล่า
ไม่แน่ใจเลย
อ๋อเขาแบบไปทัวร์ต่างจังหวัดนี่ไหม
ใช่
ครับ ทุกคนร้านนี้ก็มีเดี๋ยว ต้องตั้งก่อน อ่ะเซตกล้อง มีวิดีโอเดี๋ยววิดีโอธนิน มีฮอก็มีให้ฮอตัวนี้มัน ไม่รู้จะอันเดียวกันหรือเปล่านะไอตัวฮอตัวนี้กับรีโมทเหมือนจะอันเดียวกันอะ เดี๋ยวค่อย มาก็ได้ปะมาพี่แกก่อน ด้วย เราไปดูร้าน ข้างในก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะหา